สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากร
อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
อาจารย์โอ้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว นะ เราก็มาดูดวงกันได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาแล้ว นะ
พจากร พจากรสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อป พยากรณ์ มันจะแก้ให้ไหม
แก้ให้เซ
บอกค่ะบอก ไม่ต้องพิมพ์
กดแชร์ออกไป
พิมพ์โอพิมพ์แล้ว ก๊อปปี้ไปหมดแล้ว ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนนะคะเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อย่าถามสองพยางค์การงานการเงินนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะอย่าถามสามพยางค์สุขภาพอย่าถามสามพยางค์การเดินทางนะคะ ถามมาเลยเฉพาะเจาะจงมีปัญหาอะไรถามมาเลยนะคะ อย่างเช่นมีปัญหาการเงินอย่าถามการเงินสั้นๆขอสถานะนะคะแล้วไม่ใช่ถามมาเลยนะคะจะได้เงินภายใน3วันนี้หรือไม่นะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีมีผล3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะถามได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ มีคนเข้ามาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรหนู
เราไม่ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะเราดูเป็นไพ่ยิปซี ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องไปดูแบบไพ่เทพพลังจิตครับ อันนี้เราดูเป็นไพ่ยิปซีครับ จึงไม่บอกเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
น้องนิวกับแม่ต่ายนะคะคุณต่าย39สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรหนูเขาต้องเปลี่ยนคำถามนะคะ
อืม
ถ้าอยากดูเรื่องนี้จริงๆต้องมาดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะคุณต่ายถามใหม่นะคะคำถามอื่นนะคะกวาง26นะคะแชร์แล้วนะคะแฟนต่างชาติต่างวัยเร็วๆนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ กวาง26ค่ะ
ยังไม่ติดต่อมาครับ3 วันนี้ครับ
คุณจิ๋มสามีนอกใจไหมคะ
อันนี้ดูไม่ได้ครับทะเลาะครับ
ไม่ดูค่ะ ไม่ได้แชร์ด้วยนะคะ คุณจิ๋มอยากดูดวงนะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ตอบให้ครบนะคะถามให้ครบนะคะ
กดแชร์ออกไป
ต้อง สำคัญนะแชร์ก่อนนะคะ แล้วมันจะมีผู้แชร์ขึ้นหลังชื่ออย่างที่ เขา อย่างที่เนี่ยค่ะอาจารย์ท็อปเนี่ยเห็นไหมกดแชร์ตรงเนี้ย
กดแชร์ออกไป
อ่ะอาจารย์ท็อปกดแชร์
กดแชร
กดแชร์ กดแชร์
์
ให้เขาดูนะคะว่าเป็นยังไง คุณต่ายค่ะ การเงินนับจากนี้จะดีขึ้นไหมคะดู3วันนะคะ ภายใน3วันนี้เนาะนะเรื่องการเงินนับจากนี้จะดีขึ้นไหม
แป๊บ การเงินนับจากนี้จะดีขึ้นไหม
แต่39การเงินนะคะนับจากนี้จะดีขึ้นไหม
ยังไม่ดีขึ้นครับว่าตามจริงครับหน้าไพ่ไปเลย
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์การงานอย่างนี้นะคะอย่าถามสองพยางค์การเงินนะคะถ้าถามความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
หรือเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน เจ้าต้องบอกสถานะสูงสุด พิเศษ
สถานะสูงสุดเขาก็เอามีแฟนกันอะ มันเป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างนี้นะคะ สูงสุดละ
พิเศษ
พิเศษคืออะไรคะ
ใส่ไข่
อะไรใส่ไข่
กินไข่ไงไข่ต้มมาจะไม่ได้เป็นไม่เป็นอัลไซเมอร์
<sighs> แชร์แล้วนะคะแชร์แล้วเหรอ
อะไรกัน มา
อ๋อ
เดี๋ยวกดแชร์ให้ดูก็ได้
ชื่ออะไรอ่ะอ๋อ
แชร์ออกไปเซ่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะอย่าถาม2พยางค์นะคะอย่าถาม3พยางค์นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ไม่ดูสัมผัสจิตข้างหน้านี้นะคะถ้าอยากดูสัมผัสจิตสื่อสารสิ่งที่มองไม่เห็นดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะ บอกให้ เจ้ากดแชร์เซ่ เป็นไรไม่รู้อยู่ก็วูบ เวียนหัวง่วง ง่วงหรือเวียนหัวเนี่ย
อาจจะกินน้อยไปก็ได้ มันต้องมีอะไรเยอะๆกว่านี้ เร็ว
จู่ๆมันจะง่วงได้ยังไงอะแปลกอะมันวูบวูบอะ เอ๊ะเบาหวานเอาขึ้นเปล่าวะ เอาค่ะคุณไก่ ภายใน3 วันนี้จะมีคนมาเช่าห้องไหมคะอาจารย์
น่าจะมีคนมาดูมาคุย
ลูกค้าดี
อืม
อาจารย์จำได้ว่าคุณไก่เคยถามหรือเปล่า ใช่คุณไก่ไหมที่ว่า เปิดได้ไพ่ เทพีแห่งความยุติธรรม แล้วอาจารย์โอ้ทักไปว่าจะมีคนเหมือนมาเซ็นสัญญา ก็คือได้เช่าห้องเซ็นสัญญาเช่าห้องแต่อาจารย์ท็อปบอกว่าเขายังไม่ตัดสินใจ ก็เลยไม่แน่ใจว่าของใครจะแม่น ก็คือว่า ตามตำรามันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่าง นะคะ ใช่คุณไก่ไหมที่อาจารย์ทักไป ว่าอาจารย์โอ้ทักว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญา เช่าห้องแต่อาจารย์ท็อปบอกว่าเขายังไม่ตัดสินใจเช่าห้อง แต่อยากรู้คำตอบว่าอะไรมันจะยึดได้ว่าเป็นสิ่งที่มันจะใช้ได้กับคำถามเนี้ย
กดแชร์ออกไป เหลือเวลาอีกประมาณ9 นาที
10
9 นาทีแล้วมันลงมาเลย1มาแล้วเส้น
20พอดี20 20พอดี ตามนาฬิกาคอมพิวเตอร์ แสดงว่านาฬิกานั้นเร็วไป 1 นาที ใครเข้ามา <coughs> ไม่มีเสียงแล้วเหรอ <coughs> เสลดพันคอ ฝันอีกแล้ว
เราไม่ได้ตีความฝันอยู่แล้วอะ
เอานะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ชื่อพลังอายุ32ปีฝันว่าตัวเองบวชห่มผ้าเหลืองจะเป็นอย่างไรไหม
มันเป็นความฝันนะคุณจริงๆ
คุณหลังถามอะไรแต่ละอย่างอะตอบไม่ได้ทั้งนั้นเลยอะ
คือเอา
คือเราไม่สามารถแหกกฎได้ค่ะเอางี้ดีกว่า
ไปซื้อไอ้นี่มาหนังสือทำนายฝันแล้วนั่งดูไปดีกว่ามันกว่าเยอะเลย นะ เชื่อผมเถอะซื้อหนังสือทำนายฝันแล้วไปดูเอาดีกว่าชัวร์มันกว่าเยอะเลย นะมันไม่ใช่เรื่องที่ไพ่จะมาตอบไง อายุปูนนี้กันแล้วนะจริงๆอ่ะต้องดูไอ้หนังสือทำนายฝันนะไปซื้อมาเล่ม100 กว่าบาทอ่ะ เอามานั่งอ่าน
จริงๆ search ในเน็ตก็ได้ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะก็ใส่ไปเลย ฝันว่าบวชพระอย่างเงี้ยห่มผ้าเหลือง มันก็จะขึ้นมาเองอะค่ะเยอะแยะไปหมดเลย ในเน็ตมีทุกอย่างอะ คือคุณมีเน็ตมาถามเราได้เนี่ยคุณก็ไป search Google ได้นะคะ ไม่ต้องไปหา ในหนังสือด้วยหาใน Google เนี่ย เร็วสุดแล้ว คุณอรพินสวัสดีค่ะ มีผู้แชร์แล้วนะคะ คุณพลังลบไปแล้วค่ะ ทิศลบกันจังนะ คุณเมย์ค่ะมีผู้แชร์นะคะ37หัวหน้าไม้ ตามลูกหนี้ อ๋อไม่ใช่ เอาใหม่หัวหน้าไม้ตามหนี้ลูกค้าให้ จะตามได้ให้หนูไหมคะ มา
จะตามให้ได้ไหม
คุณเมย์ 37นะคะตามได้ไหม
มันตามไม่ได้อะไพ่มันว่ามันไม่ได้ไปไม่ถึงไหนอ่ะ
มันไม่เป็นไพ่เงินนะ
มันเป็นไพ่พระฤาษี สูงสุดพิเศษ
มิก23จะมีโอกาสได้คบกันกับคนชื่อเอิญไหมครับ
ยังอ่ะยังไม่ได้ครบอ่ะ
คุณออน46แชร์แล้วนะคะพรุ่งนี้อะไรนะ พรุ่งรู้เสนอ น่าจะพรุ่งนี้ป่ะ พรุ่งนี้เสนอบ้าน ขายให้ลูกค้าจะมีบ้าน สักหลังที่เราเสนอ แล้วลูกค้าจะเอาไหมคะ
ไพ่บอกยังเลยไม่ถูกใจว่าตรง
เหมือนลูกค้าเอาแต่ใจ โน้ต40แชร์แล้วค่ะไปสัมภาษณ์งานมาจะได้งานไหมครับ
มีโอกาสได้ครับ
ได้ ฟิล์ม23วันที่25พฤษภาคมนี้ อุ้ย นานเลยอ่ะ จะสอบกพ.ราชการติดไหมครับ
เราดูแค่ราย 3 วัน
เราดูแค่ 3วันนี้เท่านั้นนะคะ
ดูแค่3วันนี้3วันนี้มีแต่ปัญหาครับพูดตรงๆเลย คือคุณต้องไปเตรียมตัวให้มากกว่านี้ ในเวลาใกล้เนี้ย ใกล้ๆคุณค่อยมาถามดีกว่า
นี่มกรานี่คาถามพฤษภา
นี่เราดูแค่3วัน
ก็บอกแล้วไง
ให้ไปเตรียมตัวดีกว่า ไปเตรียมตัว ไพ่ดาบไง
ฟิล์มเอาไปแล้วนะคะเสี่ยมิกขอบคุณนะครับ
ไปเตรียมตัวดีกว่าครับ
คุณล่าแพงไพวันนะคะแชร์แล้วนะคะคุณคำนะคะชื่อคำนะคะ37วันจันทร์จะมีโชคไหมคะ
วันนี้วันอะไรวันนี้วัน
วันนี้วันเสาร์
เดี๋ยวไปดูให้ 3วัน
วันจันทร์จะมีโชคไหม
ไม่มีครับว่าตามหน้าไพ่ว่าไม่มี
โอ้ คุณตินนะไม่มีผู้แชร์
ผู้แชร์
ใครเข้ามาแล้วต้องแชร์ก่อนนะคะมันถึงจะขึ้นผู้แชร์นะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือแอดเพื่อนนะคะเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เฟซนี้ขออาจารย์อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะคะไม่ใช่เพจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มเพื่อนได้อยู่นะคะ ยังมีที่ว่างให้เพิ่มเพื่อนกันนะอาจารย์อยากจะมีเพื่อนดีๆมาดูดวงบ้างเพราะอะไรรู้ไหมทุกวันนี้อาจารย์ก็บอกทุกวันน่ะ ทุกวันนี้มีแต่สแกมเมอร์ปั่นบาคาร่าปล่อยเงินกู้นะคะสแกมเมอร์หลอกลวง คุยนู่นนี่นั่นโอ้อยากจะขายนู่นนี่นั่นเลย เยอะไปหมด ก็เลยอยากจะมีคนมา add เพื่อนบ้างนะคะเอามา คนดูดวงนั่นแหละนะคุณทรายค่ะ35ย่าง36แชร์แล้วนะคะ กับสามีตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราคะ สามีคิดยังไงกับคุณทรายคะอาจารย์ท็อป ทราย35ย่าง46 36
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
เขาคิดดีมากเลยอ่ะ เขารักคุณมากเลยค่ะไพ่สดใสอ่ะ ความรักแบบสวีทหวานอ่ะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ก็จะเอ็นดูคุณก็ได้นะคะไม่รู้คุณมีแฟน อายุมากกว่าไหมแต่ว่าเขามองคิดกับเราเป็นแบบว่า The Sun นะ The Sun เป็นไพ่เด็กนะเด็กที่สดใสร่าเริงน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยแบบรักคุณมากมาก The Sun นี่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะ วันไหนหยิบเจอนี่ก็จะแบบนะ ดี คุณตินยังไม่ได้แชร์นะคะคุณดินนะคะยังไม่ได้แชร์นะคะ มันไม่มีนะอาจารย์ท็อปอ่ะลุยลุยลุยแชร์แล้ว
กดแชร์ออกไป
เจน25สามีรักเรามั้งไหมคะมั่งไหมคะ
คือคำถามแบบนี้มันคำถามน้อยใจไง
รักเรามั่งไหมคะ น้อยใจไหมหรือว่าเขาอยากจะให้ตอบแบบคนเมื่อกี้บ้าง
น้อยใจ มันดูให้ไม่ได้ว่ามันกลัวไว้มันกลัวถ้าเกิดไพ่ออกไม่ดีมันจะเสียไม่อยากดูให้ ไอ้คำถามนี้มันคำถามน้อยใจไงมา ผ่านได้ไหมผ่านไปเลย ไม่อยากดูอ่ะ
ไม่แล้วจะรู้ได้ยังไง
ดูให้ว่าดีไม่ดีแค่นั้นนะไม่ดีคุณเครียดมากเกินไปคุณถามเพราะความเครียดอ่ะ
โอ้โห ไม่น่าเลยนะอาจารย์ท็อปมีความรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ค่ะ มันจะไม่ดีใช่ไหม
คือมันถามด้วยความเครียดไม่มีประโยชน์ไง
คุณมุกการงานจะดีขึ้นไหมคะ
คุณต้องอดทนต่อสู้
ต้องอดทนต่อสู้ทำงานหนักนะคะจะดีขึ้น ทำงานเต็มที่เลยค่ะคุณมุกนะแล้วจะดีเองนะคะ สู้ลุย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทั้งพัดลมแล้วก็แอร์ทำให้ มันเย็นขึ้นกว่านี้ได้ไหม
ไม่เห็นมันร้อนอะไรเลยเนี่ยมันเย็น
ไม่รู้ว่าอาจารย์โออยู่ห้องแอร์เนี่ยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เหงื่อแตกเดี๋ยวก็หนาวสั่นอะไรก็ไม่รู้
สบาย ไปพักไหม
ไม่ใช่มันไวทองหรือเปล่าโอก็สงสัยอยู่ แชร์แล้ว แพรวคนชื่อตามคิดยังไงกับเราคะ
ไพ่บอกมันเป็นไพ่ไม่ดีอ่ะ
คือสถานะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันไม่รู้ตัวสถานะแต่บอกว่ามันไม่ดีแค่นั้นมันตอบแค่
เขาเป็นแฟนคุณหรือเปล่าหรือว่าโสดหรือว่าคือโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ อะไรคะ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
คนคุย
เด็กเสียเด็กรับรอง
คนคุยหรือว่า ดูกันอยู่หรือว่ายังไงหรือคบกันเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วหรือว่าตอนนี้คุณโสด หรือว่ายังไง คนชื่อตามเป็นใครกับคุณ
อักขระ
สถานะอะไรสถานะอะไรขอด้วยนะคะ ตอบไปยัง
ตอบไปแล้วไงไพ่
ตอบไปแล้วใช่ไหม
มันเครียดไงมันไม่มีสถานะไง
อ๋อเนี่ย ตอบได้ไม่ถนัดนะเพราะว่าไม่รู้สถานะ ถ้าบอกสถานะมาจะเนี่ยอธิบายไพ่ใบนี้ให้ อ๋อคนคุยค่ะคนคุย
ก็ยังไม่มีอะไร
เหมือนแบบเขาอยากรวบรัดรวบเขาเรียกอะไรผูกมัดเหรอ
อักขระเลขยันต์
ผูกมัดกับเราอะ ใบเนี้ย หรือเขาคิดว่าเขาโดน ผูกมัดทำอะไรให้เขาอึดอัดหรือเปล่า ใครอึดอัดเนี่ยแหละสองคนเนี้ย ปุ๊39พี่บังนัด เขารักหนูจริงไหมคะ เขาจะสร้างครอบครัวกับหนูไหมคะ
คือคำถามเอาแค่ว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเอาแค่นี้แหละผมพี่เกียจดูถึงขั้นว่ารักนะ ไพ่บอกดีมีเมตตามหานิยม
เขาคิดอยากช่วยเหลือเรื่องเงินคุณนะเนี่ย
ดีมีเมตตามหานิยมผมดูแค่นั้นนะดูถึงจุดนั้นเท่านั้นนะ
ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นจริงๆเรื่องช่วยเหลือเงินนะ
เมตตามหานิยม
คุณพลอยค่ะ คุณพลอยแชร์แล้วนะคะทำงานที่อำเภอ
เนี่ย
หัวหน้าชื่นชมในงานที่เราทำไหมคะขอบคุณค่ะ
ไพ่บอกดีมีเมตตามหานิยม
หัวหน้าชื่นชมในงานใช่ค่ะหัวหน้าอุปถัมภ์ค่ะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
หัวหน้าดีนะคะหัวหน้าดีใช้ได้เลยค่ะดีมาก
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยมจบ
เป็นอะไรเมื่อกี้โอแอบเห็นท็อปเหลือบๆตามองโอด้วย
ไปดูไงไปดูเขาทำอะไรกัน ฮะมาเร็ว อ้าว ไม่มีผู้แชร์เด้อ
ใช่ใช่คุณแทน55นะคะ จะได้ขายที่ใหม่นะมัน
ก็ยังไม่แชร์เลยแล้วจะไปขายที่ได้ไง
ยังไม่ยังต้องแชร์ให้ก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู
ต้องแชร์ก่อน
แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
เอาเวลามันเลยแล้วนะเนี่ย
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามเอาเร็ว จะถามไหมจะได้ออก เพราะว่าหมดเวลาแล้วค่ะ
เวลาเลยแล้วติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่อาจารย์โอสูงสุดพิเศษ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 092592926 1 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพระลึกชาติ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับ
ที่ต่อไปที่บอกไปทั้งหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจารย์ท็อปทำได้ส่วนหนึ่งอาจารย์โอทำได้และส่วนหนึ่งทำได้ทั้งสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์โอตรวจองค์ตรวจเทพไม่ได้
ไปแล้วนะหมดเวลาแล้วอ่ะ
นะ